ไหนวะทำไมหน้าเรามืด
สาว
หนาวไหมจ๊ะ
มาก
ถ่ายโมเนี่ยเหรอโมกับแม่แล้ว
แม่มา หนาว
ตอนนี้อยู่ที่ไหน
ซัปโปโรเราจะมาตามรอยแฟนเดย์ค่ะ
แฟนเดย์ค่ะ
อุ้ยหน้ายวมหน้าบวมมาก
หนาวมากหนาวมาก
เค็มตลอดเวลา
เฮ้ยเราต้องรีบตามพี่โดมเร็ว Wi-Fi เราไม่มีเร็วๆ นี่คือพี่ๆนะคะ พี่ๆมาเที่ยวด้วยกัน
ฮัลโหล
อันนี้ไลฟ์สดอยู่
สวัสดีซัปโปโร
อ้าวพี่โดมไปทางนู้นทางนู้นใช่ไหม
นู่นนู่นนู่น
อาโมแล้วอธิบายสิ ที่นี่คือ
ที่นี่คือ
อย่ามั่ว โมชอบมั่ว
<laughs> เมื่อเช้าก็มั่วแล้วไม่รู้ รอแม่ด้วย
ที่นี่คือซัปโปโรเดี๋ยวรอแม่ก่อนแม่มาเข้ากล้องหน่อยสิ
ก่อนอื่นนะคะอยากให้ดูอะไรบ้างค่ะนักเรียนญี่ปุ่น
เอ้าหันยังไงเธอโมระวัง
เอาล่ะ
หันไม่เป็นกล้องหน้ากล้องหลัง ตอนนี้รอข้ามถนนอยู่
เปลี่ยนฝั่งสิเปลี่ยน
เปลี่ยนฝั่ง อ่ะไหนค่ะให้ดูบรรยากาศนะคะนี่เราจะไป
ได้ค่ะ
ข้ามถนนก่อน เราจะไป อะไรนะ
มีคนเข้ามาดูอยู่หลายคนแล้ววิว
มี2 คน
ไม่ดูนาฬิกาขอนาฬิกาประจำเมือง คนเยอะมาก
พี่ป้อมดูอยู่ใช่ไหม คุณแม่แม่ทันไหมอะ ข้ามถนนต้องตามไฟนะจ๊ะใช่ไหมโม
เมืองสวยมาก
ถ่ายโมอยู่เนี่ย รอแม่ด้วยโมเดินไปกับแม่เร็วเดี๋ยวถ่ายด้านหลัง อากาศหนาวมากมือแข็ง
หนาวมากเย็นมาก จะให้ดูว่ากี่องศา
เออ โอ๊ยเปลี่ยนถือได้ไหม
นี่ค่ะ อุณหภูมิตอนนี้
อุณหภูมิ8 องศาจ้า
<laughs>
8 องศาจ้า
เมืองซัปโปโร
น้ำมูกใหญ่
คือหนูอ่ะใส่สีชมพูมา
อ่ะพูดไป หนูใส่สีชมพูมาแล้วเป็นไง
แล้วหนูก็เจอแต่เรื่องดีๆค่ะ
ตั้งแต่ตม.แล้วค่ะหนูโดนตรวจตลอดเพราะหนูใส่สีชมพูเด่นมาก
สีชมพูคนอื่นไม่โดนตรวจหนูก็โดน
แม่หนาวไหม
แม่
หนาวมากแม่ใส่หมวกดีๆลมแรงมากเลยอ่ะ
ไม่แล้วถ้าหนูไปยืนแบบท่ามกลางแบบชายหนุ่มสีดำนะเด่นมาก
คือไม่ใช่อะไรตอนนี้มือแบบชามากเลย
โอ้ โหดร้ายขนาดไหน โหดร้าย
ลมแรงมาก
แต่มันก็
เราเกิดการหลงทาง <laughs> ทุกคนจะตกใจหมด ไฟ
ทางเหรอ